แมวเปอร์เซีย แม่เป็นหิมาลายัน พ่อเป็นแมวไทยนะคะ เป็นพันธุ์ผสมนะคะ พิกัดอุดรธานีนัดรับนะคะ หรืออยู่จังหวัดหนองคายก็ได้ค่ะ เอาสองจังหวัดนี้นะคะ ไม่มีบริการส่งนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยส่งนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ราคาอยู่ที่ตัวละ 2,000 บาทนะคะ สนใจก็ทักมาได้ที่ 0932719662 ID Line ที่ขึ้นให้ด้านล่างเลยนะคะ แม่เป็นหิมาลายัน พ่อเป็นแมวไทยนะคะ ตัวละ 2,000 สนใจติดต่อได้เลยนะคะ ที่ ID Line 0932719662 หิมาลายันผสมนะคะ แต่ตัวน่ารักน่ารักเลย น่ารักน่ารัก ครับ ผม2 เดือนแล้วนะคะ 2 เดือนแล้ว